สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมครับเจมส์เทรดให้เป็นเย็นให้พอครับ เดี๋ยววันนี้เรามา continue กันต่อครับจาก part ที่แล้วที่เป็นพูดถึงเรื่องว่าเงื่อนไขdemand supply คืออะไรนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่จะใช้ demand supply นั้นได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะมาพูดถึงในเรื่องต่อไปคือประเภทนะครับของ demand supply ที่เราจะมองหานะครับว่าโอเคเราจะสามารถตีตรงไหนไว้ได้บ้างเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ จากประเภท1นะครับคือ demand supply ปกตินะครับ 2 คือ order block นะครับ 3 fair value gap หรือว่า imbalance นะครับ 4 นะครับ hidden นะครับ 5 wick ครับ 6 คือ flip นะครับเราจะรู้ว่าอันไหน แต่ละประเภทคือแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะแบ่งแยกไว้แล้วเนาะตรงนี้ครับจะเป็นโซน supply ปกตินะครับ เนาะจะเห็นว่าโอเคราคาลงมานะครับ ปึ้ง ขึ้นมาแล้วก็มี demand ขึ้นมา แต่ว่า demand เนี่ยไม่สามารถ มีความต้องการ ซื้อมากพอนะครับ จนมีแรง supply แรงขายลงมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ครับจะเรียกว่า demand supply zone นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า supply zone ซึ่ง เราจะแยก supply zone กับ order block คือตรงนี้ครับ supply zone เนี่ยสมมติว่าเราเทรดเนี่ยโอเค เราสมมติเราเทรดที่โซน supply เนี่ยแล้วรู้ว่าอุ้ย มันเยอะจังเลยมันหลายพันจุดมากแบบเนี้ย เราอาจจะหารีดนะครับในโซน order block แบบนี้ได้เนาะในการเข้าเทรดนะครับ เพื่อเอา RR นะครับ ได้เยอะกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นประเภทที่ 1 ครับ คือ supply zone 2 คือ order block นะครับ ส่วน ประเภทต่อไปที่จะใช้เทรดก็คือ fair value gap หรือว่า imbalance นะครับ เป็นโซนที่ ราคานะครับได้ทิ้งช่องว่างนะครับ หรือว่าทิ้ง gap นะครับ ไว้นะครับ หรือว่าทิ้งแบบ ความไม่สมดุลหรือความ imbalance นะครับ ตรงนี้เนาะ จะเป็นโซนว่างๆตรงนี้นะครับ ที่แท่ง 1 แท่ง 2 แท่ง3เนี่ยครับพันห่างเนาะเป็นช่องว่างระหว่างนะครับ ระหว่างแท่งเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โซนที่ 4 นะครับคือ hidden ครับ โซนที่ 4 คือ hidden คือเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ครับคือ เป็นโซนที่ hidden คือโซนที่ซ่อนอยู่นะครับ พอเรามองในกราฟ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะไม่เห็นนะครับว่ามันเป็นโซน supply นะครับ ซึ่งมันเป็นโซนที่ซ่อนอยู่เนาะ เวลาเพื่อนๆเห็นแบบแท่งเทียนที่มันชนกันแบบนี้ครับ เวลาเพื่อนๆเห็นนะครับ แท่งเทียนที่มันชนกันแบบนี้เนาะ เนี่ยครับในกราฟอะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า เพื่อนๆจะต้องตีตรงนี้ว่าเป็น hidden ครับ ซึ่ง hidden คืออะไร hidden ก็คือโซนที่ซ่อนอยู่ภายในนะครับ คือสมมติว่าเราดูใน time frame ของ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราเห็นเป็น hidden แบบนี้เนาะ ใน time frame เล็กอะครับ เขาก็จะเป็น demand supply เหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้จะเป็นเห็นไหมครับโซน hidden ที่ผมตีตรงนี้เนาะ เนี่ยจะเป็น supply นะครับของ time frame เล็กนะครับ เป็น supply ที่ทิ้ง imbalance เนาะทิ้ง fair value gap นะครับก็ซูมสามารถซูมได้อีกเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะเห็นชัดเลยว่าเป็นโซน supply นะครับ ที่ทิ้งลงมาของ time frame เล็กเนาะ เนี่ยครับคือ ความหมายของ hidden supply นะครับ แล้วโซนต่อไปคือโซนต่อไปคืออะไร คือเป็นโซน wick นะครับ wick ก็คือ wick แปลว่าไส้แท่งเทียนนะครับ ตรงนี้นะครับ โซนต่อไปคือ wick เนาะ แบบนี้นะโอเค ผมทำ อันนี้คือ supply wick นะครับ ทุกคน supply wick คือเป็น supply ที่ เป็นไส้นะครับของแท่งนั้นนะครับ ซึ่ง ไส้เนี่ยความยาวของไส้เนี่ย กับเนื้อเนี่ยความยาวของไส้เนี่ยประมาณ 20%นะครับของทั้งหมดนะครับ มาดูกันประมาณ 20%นะครับ ประมาณนะครับ เนี่ยจะสามารถเป็น supply ได้เหมือนกันเนาะถ้าเราไม่ได้อยากตีเป็น supply แบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ supply wick ในการรีด RR ได้เนาะ ถ้าเราไม่ได้อยากตีแบบนี้นะครับ แบบสมมติมี supply แบบนี้เนาะ แต่เรารู้สึกว่าโอเค RR มันเยอะไปหรือว่าโซนเนี้ยมันกว้างไป มันหลายจุดเกินไปเนี่ย เราจะใช้ supply wick ในการรีด RR ได้เนาะเห็นไหม มันก็จะลดลงมาเลยนะครับ จาก กี่จุดเนาะ เนี่ยจาก 900 กว่าจุดเหลือ 500 นะครับผมใช่ก็สามารถ ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ในการ มองนะครับว่าเป็น supply เนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ เป็น flip ครับ demand supply flip เนี่ย มันคือตรงนี้ครับทุกคน อย่างที่ผมบอกว่า ตรงเนี้ยมันสามารถใช้เป็น supply ได้เนาะ hidden หรือว่าตรงนี้ก็จะเป็นทั้ง hidden แล้วก็เป็น wick ด้วยเนาะซับทับซ้อนกันเลยเนาะ ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยแต่ถ้าตีเป็น wick จริงๆเนี่ยอาจจะตกรถหรือเปล่าลองมองดู อาจจะนิดเดียวนะครับใช่นิดเดียวเนาะหรือว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็ตีเป็นโซน hidden ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะ drop time frame ไปหาไปรีดหาก็ได้เนาะใน time frame นี้ไปรีดหา order block หรือว่า demand supply ที่มันอยู่ในนี้ได้นะครับ เพื่อรีด RR ลงไปเทรดลงไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับมากลับเข้าเรื่องกันคือ แล้ว demand supply flip คืออะไร คือ supply หรือ demand ไหนนะครับ ที่สามารถ ชนะ ได้นะครับ หมายความว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ทำไมถึงเป็น supply flip เพราะว่า supply เนี่ยครับ สามารถส่ง เบรกนะครับ ส่งเบรกตัว CHoCH นี้ได้ด้วย แล้วก็สามารถส่ง พังตัว demand ตรงนี้ได้นะครับ เราจะเรียกว่า flip ก็คือสามารถsupply เนี่ย จาก demand นะครับ กลับมาเป็น supply แล้วครับ ในการที่ supply จะคุมเกมนะครับ หรือว่าสามารถชนะตัว demand นั้นได้นะครับ สมมติว่าเราเทรด Demand ตรงนี้นะครับ แล้วเนี่ย demand ตรงนี้มันแพ้ลงไปแบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นมันจะสร้าง supply ใหม่ที่สามารถชนะ demand ตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถใช้เป็นจุดเข้าเทรดได้นะครับ แบบในกรณีตัวอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้จะเรียกว่า supply flip นะครับผมตรงนี้เนาะก็ครบแล้วนะครับทั้ง 6 นะครับ ก็อันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้อง ไปฝึกดูนะครับ ฝึกตีแล้วก็ฝึกหาเนาะว่าแต่ละโซนนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับในกราฟตัวอย่างหน้างานของจริงเนี่ยแต่ละโซนเนี่ยก็สามารถใช้เป็นการเข้าเทรดได้เนาะบางทีเนี่ยเรารอที่โซน supply แบบนี้เอ้ยทำไมราคามันไม่มาถึงเราเลย แล้วมันสามารถลงไปแล้วแบบนี้เอ้ยเราตกรถแล้วหรือเปล่าประมาณนี้ครับ คือที่เรารู้ว่าโอเค hidden ตรงนี้มันอาจจะเป็น supply ของใน time frame อื่นนะครับ อย่างที่ผมบอกคือเงื่อนไขนะครับ จากคลิปแรกเนาะเงื่อนไขที่เทรดได้เนี่ย มันต้องอยู่ในโครงสร้างนะครับ ที่สามารถผลักดันราคาลงไปได้แบบนี้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เนาะ มันเข้าเงื่อนไขนะครับ เราจะไม่มาเทรดตรง fair value gap ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค จะถามว่าเทรดได้ไหมก็เห็นไหมครับ ก็ลงไปอยู่นะ เนาะทุกคน พอโครงสร้างเนี่ยครับที่มันชัดเจนแบบนี้ อย่างแรกเราเลยต้องดูโครงสร้างก่อนนะครับ ว่าโครงสร้างตอนนี้มันเป็นโครงสร้างขาอะไรนะครับ ลงมาแบบนี้ มันอยู่ในโครงสร้างใช่ไหมที่เราบอกกันในคลิปที่แล้วคือมันอยู่ในโครงสร้าง BOS CHoCH หรือว่า M CHoCH ได้หมดเลยนะครับ ทุกคน เป็นขาขึ้นตรงนี้เนาะ ส่วนขาขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคราคาได้ลงมารับ ตัว demand ตรงนี้นะครับ ถึงกี่รอบครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่รอบเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เมื่อวานนะครับ ราคาได้ ขึ้นไปนะครับ รับตัว supply นะครับใช่หรือว่าเป็น supply week ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังอยู่ในกรอบตอนนี้อยู่นะครับ ก็เนี่ยครับจะเป็นตัวอย่างประเภทของ demand supply นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของพวก ตัวนี้ครับ liquidity sweep นะครับ หรือว่า ตัวที่เราจะใช้คัดกรองนะครับ ก็คือเป็นพวก premium discount นะครับ ของแต่ละสวิงนะครับ ที่เราจะสามารถดูว่าโอเค ตรงนี้ราคาเหมาะสมนะครับ ที่จะสามารถ sell ลงไปได้เนาะ ประมาณนี้กันนะครับ เดี๋ยว เรามาพบกัน part หน้านะครับ ทุกคนก็ยังไงคลิปนี้นะครับ ฝากกดช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมหรือว่าใคร งงตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับยังไงก็ เข้ามาติชมได้นะครับไงก็ในคลิปวันนี้ครับ ก็สวัสดีครับ